สวัสดีตอนเช้าๆตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องลงไปดามยามรอบกบครับพี่น้อง บ่โอ้หมานอยู่ครับพี่น้องได้ตัวนึงโอ้ยพุ่นละครับพุ่นละครับหมานมาแล้วพุ่นละครับ
มันต้องกล้าทุกคนยังมาปลูก
มาแล้วครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สิมาหยังกับพ่อ
โอ้มื้อนี้สิไป ปลูกบักแฟงนี่
ปลูกบักแฟง
เออปลูกแล้วสิ้
โอ อันนี้อันนี้เขาเพาะไว้แล้วบ่ตอน
เพาะก่อนจังมาปลูกมันจังได้ผล
โอ้บ่ครับ ครับ
คันเอาในปลูกนี่มันก็ บางหลุมก็เกิดบางหลุมก็บ่เกิด
ถ้าเฮาในลงเลย
เออแนวนี้ดีกว่า
เฮาเพาะซะก่อนให้มันงามซะก่อน
อืม
ครับ
ใส่เวลาอยู่ตั้งโดนเด้อพอนี่ก็ดี
<laughs> อันนี้คือเฮาปรับไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วว่าตัวหลุมเนี่ย
เออปรับไปแล้ว
เอาใส่ฝุ่นใส่หยังไว้แล้วรองพื้นแล้วแล้ว
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนี่
อืม ครับ
นั่น
ไปเรื่อยๆจังซี่แหละที่พอ มีแต่เอาลงเอาลงไว้เลย
อืม
ก่อนสิเอาลงเฮาน้ำ เอาน้ำเข้าซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
โอ้ เอาน้ำใส่สักก่อนปล่อยตัวนี้มันเป็นระบบน้ำปล่อยมาเลยเราบ่ต้องใส่สายยางเลย
ใส่ซะก่อน โอ้เฮาปล่อยออกมาเลยเพราะมันเป็น
เออเราต้องเตรียม
เฮาปรับไว้แล้ว
ปรับที่ให้มันค่อยข้างนึงเข้าไว้เพื่อมัน้สิได้
โอ
ปล่อยน้ำมาได้ง่าย
ครับ
แต่เราสิไปยืนเอาสายยางหดนั่นโอ้ยขา
โอ้ยบ่ละ
ขาซื้อขิงนิ่ง
<laughs> เพราะว่าน้ำเฮาก็ปั่นอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออหาวิธีให้มันง่ายขึ้นบาดนี้ บ่ให้มันเปียงแห้งเกิน
ครับอันที่พ่อนี่จักจักมือพ่อนี่จังเป็นซ้ำนั่นจังเป็นต้นซ้ำนั่นครับผม
นี่บ่ พอกาวันที่หนึ่งนี่มันก็สิได้ยี่สิบห้ามื้อที่
ยี่สิบห้ามือเอาซะง่ายๆคือประมาณเดือนรถเนาะพ่อเนาะ
เนาะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้าบ่ เออ
ประมาณเดือนหนึ่งคือคือเอามาปลูกเลยบ่พ่อเอามาลงเลย
อืมยี่สิบห้ามื้อนี่พอเอามาปลูกกันเดือนหนึ่งมันก็จะเป็นจังซี่เดือนหนึ่ง
อืมยี่สิบห้ามือก็ถือว่างามครับพี่น้อง โอ้แล้วครับ
แต่มันต้นใหญ่หลายมันก็นานขึ้นบาด
ครับ เอาลงไว้จังซี่แล้วก็แล้วเลยบ่ประมาณจัก มือพ่อนี่เฮาจังสิเฮ็ดแนวอื่นบัดนี้
บาดนี้ก็ มื้ออื่นเฮาก็มาปล่อยน้ำใส่
โอ้บัดนี้เฮาเฮาลงแล้วมื้ออื่นก็ปล่อยน้ำใส่เลยบัดนี้
เออกันปล่อยมื้อนี้มันก็สิมาซัวมาทังฝุ่นหนีบัดนี้
โอ้มันสิเป็นแนวอื่น มันสิบ่ทันได้อยู่ให้มันติดจักหน่อยซะก่อน
เออมื้ออื่นเฮาก็มาปล่อย
ครับ
น้ำใส่ แต่มันเปียกแห้งเขาก็บามือปล่อย
อืม
ก็ขึ้นอยู่ครับ สถานที่มันนำ
ครับ
คือม้วนนั่นก็ปล่อยใส่ที่เย็นกำลังเป็นหน่วยนั่นม้วนเฮาเบิ่งมื้อนั้น
โอ้ ซุ่มนั้นก็เอาน้ำปล่อยใส่
เออย่าย
ซุ่มกำลังเป็นหน่วยซุ่มมัน โอ้ที่เฮาเบิ่งมื้อนั้นเนาะครับที่ตอนตอนที่แล้วครับ
เออเป็นหน่วยแล้วนั่น เพิ่นยายเรา เฝ้าน้ำอยู่มันฮอดไสละยายน้ำนั่นนายบ่มันไกลแล้วบ่ น้ำมันบังไงเนี่ย มันสิโพดได้แต่โพดสิ
เอาเฮาเฮาลงเทื่อละ น้ำนี่เฮาก็บ่โอ้น้ำเอาลงไว้เลยแม่นบ่พ่อ
อืมน้ำลงเลย
ต้องเศร้าครับ
อันก็ไปเปลี่ยนผุดที่ได้จับสายนั่นไว้ไปอัน ห้องนั่นมานี่
แถวหนึงนี่มันสิประมาณจักหลุมพอตั้งแต่สิฮอด
ตัวนี้มันหา หาสิบแปดหรือหกสิบนี่แหละเพราะว่าปลูกห่าง
โอ้นี่แหละเนาะ ครับปลูกห้าง
ปลูกให้ยางมันได้ประโยชน์นำสินะ
ครับ เพราะมันสิเป็นยอดแตกออกไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
เออเฮากับ
กับต้นยางอาศัยว่าต้นยางเฮานี่แหละครับพี่น้องเนี่ยเนี่ย
ปกติมันก็ปลูก
ครับ
ระหว่างต้นมันเม็ดเม็ดนี่แหละ นี่เฮาก็ ปลูกเพื่อเอาพื้นที่ยางนำนะ
ครับ
เอาให้มันได้สองต่อว่าหน่อยไง
อืม
มันเอาแต่เครื่องอย่างเดียว
เทั้งตัวเทั้งเต่งคือผมว่านะครับ
<laughs> โอ้ยสามสิได้เงินสามสิได้ขาย <laughs>
ครับผมอันนี้ก็รุ่นก้อนเอาน้ำลงเมื่อเช้านี่ครับน้ำลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องปล่อยน้ำลงไป
นี่ระบบน้ำมัน
ครับบุ้ยดอกไหมพ่อ มาปวดแต่ดอกกำลังปุกเขาเนาะแค่นี้ขึ้นพี่น้อง
โอ้น้ำ น้ำมันมาแห้งโพดมันดังปุ่นเบิดได้ย่ายเว้ย แดงน้ำมันสิได้นั่นเนาะ
เบิ่งอีกจักเดือนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งจักเดือนนี่พืชไปหมดครับบ่เห็นขี้ดินแล้วครับนี่บ่เห็นดินเลยครับ มีแต่ยอดแต่เงาหมดแล้วครับมีแต่ใบเต็มอากลากแล้วครับนี่
นั่น เอาต้องให้เพิ่นเบิ่งระบบน้ำมันเบิ่งน่ะ
ครับ พูดแล้วครับระบบน้ำมาจังซี่แล้วครับว่าเพิ่นปั่นมาจากพูน
ถ้าเพิ่นจะเฮ็ดนำ เออ
นะครับ
ระบบน้ำมันไปแบบนี้
พูดแล้วครับ
มันจังบ่เปลืองแห้งเฮา
พูดแล้วครับมาจากที่สูงมาหาที่ลุ่ม
เออ
พอเอ่อพออุดมเพิ่นเพิ่นปรับปรับพื้นที่แล้วครับให้ให้มันให้มันค่อยลงมาทางผินบ่พอ
เออมันค่อยขางนึง
ครับ
เพื่อว่าน้ำมันไปสะดวก
มันจังบ่ได้เอ่อประหยัดแห้งเนาะน้ำพร้อม พูดแล้วครับ
คนที่บ่ญาติก็หดได้น่ะ
พูดแล้วผม <laughs>
ได้แล้วเปิด
คนป่วยก็เฮ็ดได้เพื่อเพราะว่า
ได้แล้วเปิดใจ
พูดแล้วครับไดน้ำก็มาจากปูนพี่น้องเห็นบ่ เห็นทอ พี วี ซี บ่ครับ
มัน
ครับ
เฮ็ดระบบให้มันรอบ
ครับ
สถานที่เฮาเลยนะ
มาจากพูดแล้วครับ ก็มามาเรื่อยๆอ้อมรอบรอบรอบพื้นที่นี่เลยครับพี่น้อง ครับ รอบ รอบสวนนี่ว่าใช่ไงเนาะพอเนาะ
เออเฮ็ด
รอบสวนเลยก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจังซี่แหละครับ
มันสิ
นี่ครับ
เฮ็ดขึ้นไปตั้งสูงก่อนยังเห็นมาข้างต่ำไหลลงมาข้างต่ำสินะ
ครับ ก็สิมานี่ครับ นี่ครับ
เออวิธีเขาเฮ็ดมันก็ว่ายากเขาสิทดพร้อมกันสามอัน มันก็น้ำบ่พอ
ครับ
บาด
บัดนี้เฮาสิไว้ไปไปบางใดลองไว้พี่น้องครับบ่พอไปลองใดก็ได้เห็นบ่
บาดนี้ก็อวยมานี่นี่เอ้าไปหาสวนนี่
เออ เออ ลองนี่ก็ได้ถ้าอยากใส่ลองพี่ก็
เออนั่นก็มีมีจุดหุ่นว่าจริง
ปล่อยตัวนั้นครับพี่น้อง ครับปล่อยตัวนี้ออก
อืม
นี่ครับพี่น้องใส่ลองใดก็ได้เพราะมันมีมีปากท่อทุกร่องครับ
เออเพราะว่าเขาเตรียม
กระดึงตัวนี้ขึ้นครับ
อุปกรณ์ไว้แล้วนี่
ครับกระดึงตัวนี้ขึ้น
นี่ บาดนี้มันสิใส่เขาก็ ดึงฝาอัดมันออก
ครับ
ฝาอัดเขาก็บ่จำเป็นซื้อ
<laughs> เอาจังที่ละเอาล้นไฟเอานี่ละ
ผลิตได้เองนี่
ครับผลิตเองครับ
กระสุบกับคราวนี้แต่น่าสิวัดสวนก็ไปกวางนี่วัดยางไปกวางนี่
เออ made in พ่ออุดมนี่แหละเนาะ
มันนี่แก
<laughs> ไม่ต้องไปใส่แนวอื่นครับ made in พ่ออุดมครับพี่น้อง
เอ้า บ่จำเป็นไปซื้อแล้วเนี่ย
<laughs>
พอเส้นหนึ่งกับกี่บาทเท่าไหร่เฮ็ดได้บักหลาย
ครับ ครับผม
อันนี้
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง พูดแล้วครับ น้ำใส น้ำสะอาดดีนะครับพี่น้องหมองนี่จ้อลงไปนี่ฮือ คันกรองดีๆคือกินได้หมดนะครับพ่อ
เออกินได้จ้ะ
กินได้กรองดีๆซะก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้อง ครับ สุดยอดเลย พี่น้องเลย
ตัวนี้มันอยู่บนสุดก็ใส่สามแยกใส่เอา
อืม ครับ อันนี้สุดก็ต้องใส่สามแยกจักหน่อยเนาะพ่อเนาะอวยหน้าอวยหลัง
ถ้ามันอยู่บนบนสุดจริงๆก็ใส่สามตา เออเอาจึงใส่เพื่อมันสิได้อวยง่ายนะ
อืมพูดแล้วครับลงไปพูดแล้วครับ
อวยมานี่ก็ได้ เดี๋ยวไปหาอวยหามัน
อ่า ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังหดข้องนี่
อืม
งาน <laughs> ห่วยมันสวัสดิ์ย่ามกินข้าวเราไปหาแนวกินข้าวตัวเฮาวัน
ฮะ หาแนวกินข้าวที่พ่อบัดนี้
หาปลาเดี๋ยววันลงดู
บัดนี้สิลงหาปลาจังหน่อยจังหน่อยเนาะเดี๋ยวเบิ่งอีกจังหน่อยก่อนพ่อนี่เดี๋ยวเบิ่งพูนเบิ่งอันพนักงานเฮาปลูกเบิ่งกันนะ
เออเอา ไป อ่างานว่าพี่กัน อือกันเฮาก็จับ
แต่ว่างวดนี้คิดว่าสิเข้าเป้าอยู่ว่าที่พ่อปุ้ยยอดงามดีครับพี่น้องเพิ่นพูดครับ
ยอดงามกันมันสิอื้อกันเฮาก็จับออก
ครับโอ้โอ้กันกันถ้ามันมันทับกันสิเฮาก็จับออกเอา
จับออกบัด
ต้องซอยเพิ่นนี่ต้องดึงออกครับเพราะมันสิก่อกันไปเรื่อยๆ
เออให้มันมา
อืม
มานี่เป่าไม้มันก็สิอยู่ ฟังทั้งนั้น
โอ้
ไปหอดฟังทั้งนั้นก็ม่วนมันไปน้ำคลอง
ม่วนมาบ่บ่ให้มันกลายไปหั่นเพราะว่าทางพุ่นก็สิออกมาเรื่อยๆเนาะครับพ่อเนาะ
พอให้มันกลายเพราะ เออตัวนั้นเป็นทางยางเฮาตัวนี้เฮาสิบ่ได้ยางให้ต่อไป
โอ้ ครับครับ
ตัวนี้เป็นทางยาง
พอตัวจักหน่อยหม้องนี้สิย่างบ่ได้เด้ครับพี่น้อง
เออมองยางบ่ได้
เอ อย่างบ่ได้แล้วเฮาต้องย่างนำนี่นำนำนำ กกยางว่าใช่ไง
มานานนี่ตัวนี้มันเป็นทางยางเฮานี่
นี่ครับ เอ่อต่อไปสิเป็นทางย่างเฮานี่ครับหม้องนี้ครับหม้องหันสิย่างบ่ได้เด้ครับพี่น้องมันสิเป็นเปื้อนอีกประมาณจักสิบกว่ามื้อเต็มไปหมดแล้วครับนี่
มองนั้นยางบ่ได้ เต็มน่ะ
เต็มครับ
ตัวนั้นมันเป็นสถานที่ของเพิ่น
โอ้
เฮาสิไปเฮ็ดต้องสถานที่บ่ได้
สถานที่ห่วงห้ามของเพิ่นแล้วบัดนี้
เออเฮาต้องว่าทางที่ก่อน
เออ
บ้านนี้ข้างนี้มันก็สิไปพุ่นตัวนี้ข้างยาง
ครับ
ยามเฮาเก็บเฮาก็โยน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 ก็มาสิเด้อจังมาสอบมา
ฮะ ยามมาเก็บที่พอ โยนโยนมาพี่
เออมา
เวลาเก็บนี่ครับ เอาจังยางหม่องพี่ ขนย้ายหม่องพี่ว่า
ปกติ
งานเบาเราบ่มัก
โอ้ บ่
แมน
เราบ่มักงานงานเบาคือเฮา
แมน
เรามักงานแบบบัก
เรามักงานแบบแบก
เงียเงียหลายไข่ย่อยว่าเถอะเรามัก
แบกหามจ้ะเรามักแบกหาม
อื มสมชื่อมนุษย์เหล็กอีหลีเนาะ
จ้ะ มนุษย์เหล็กหมวกบ่ใส่
อันนี้แผงนี้มีจักต้นครับ ประมาณ
ประมาณสามสี่สิบเนี่ยจ้ะ
เนี่ยติ
จ้ะ
ก็สิบ่บ่ถึงแถวพอดีบ่บ่ปานใดเพราะว่าอันนี้มันห้าสิบกว่าประมาณเนาะ
บ่ถึงปานใดจ้ะก็สิประมาณเพราะว่าเพิ่นห่างเพิ่นห่างจ้ะเพิ่นปลูกห่างเนาะจ้ะ
ครับ
จ้ะพอดีกัน สองข้อต่อ
ป๋องหนึ่งป๋องหนึ่งจักเม็ดก่อนอีพ่อ สองพัน เออสองพันมันก็สิได้พันขุมพันหลุม ครับ ครับ
ประมาณ
อันนี้พอเฮาเฮาใส่จักต้นครับ
อันนี้สองต้นนะจ้ะหลุมหนึ่งของเพิ่นเพิ่นยกขึ้นมาเพิ่นปลูกแนวนี้นะจ้ะ
โอ้หลุมหนึ่ง โอ้จังสี่จังสี่เฮาใส่เฮาใส่แล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้เป็นหลุมหนึ่งจ้ะ
เป็นหลุมหนึ่งนี่ครับเพราะว่าใส่สองเม็ดถือเกิดมาทุกต้นตัวนี้เกิดมาทุกเม็ดเลยนี่ครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะคือว่าทุกต้นจ้ะ
เกิดมาทุกเม็ดเลยครับ
จ้ะ
เบิ่งเอาเลยครับ
จ้ะ
โอ้
เพราะว่าเพิ่น
ย ใส่เอาลงเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูจักขุมสองขุมนี่ลงรถ
เอาลงหลุมบ่จ้ะ
ครับลงหลุมเอาเสาลงหลุมเฮา
เอาเสาลงหลุมปลูกตอนนี้กำลังปลูกบักแฟงนะจ้า
<laughs> มามามา
นี่เด้อค่ะวิธีปลูกเพิ่นจ้ะ
ครับอืม
ที่เฮ็ดแนวนี้แล้วเพิ่นก็จะเอาลงแนวนี้
อืม
เฮ็ดมือเบาๆ
เฮ็ดแห้งบ่ได้เด้ครับมันสิเก็บ
เพราะว่า เพราะว่ามันเอียง <laughs> เพราะว่าต้นมันเอียงเด้อจ้ะ
มันสิฮ้อง
<laughs> นี่นี่จ้ะ
<laughs> ต้นมัน
ค่ะ เพิ่นปลูกซ้ำนี่เด้อค่ะแล้วเพิ่นก็ปลูกซ้ำนี่เพิ่นว่าเพิ่นเอาห่างกว่าทุกปีค่ะปีนี้
นั่นคือ ครับ โอ้แต่สุปีเพิ่นเอาแค่เม็ด
อ่า ค่ะ
อันนี้มันเม็ดแปดสิบบ่แม่นที่แล้ววะ
ค่ะ
ประมาณครับ
ปีกายเดี๋ยวเพิ่นปลูกที่ก็ได้ของเพิ่นหลายอยู่จ้าทุกปีก็ได้อยู่พอได้กินได้อยากน้ำบักแฟงนี่ล่ะจ้า
อืม ครับ ครับ โอ้ ย
ทำมาหากินบ้านนอกเฮาเนาะ
ถึงถึงว่าเฮาบ่มีสวนเฮาก็พอได้
แม่น
ได้ใช้นำเพิ่นนี่แหละเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ต้อง
เฮ็ดจังไดพ่อใหญ่ไปอยู่เพิ่นว่าเฮ็ดหยังเพิ่นก็ไถแต่ใบหน้าใบหน้าผู้บ่มีหน้ามันก็บ่มีติล่ะบ่ได้ไป
เนาะ จะสร้างให้แต่เฒ่านี่เนาะ
อู้ยก็บ่ดีหม้องนึงก็ดีอยู่ก็ดีหม้องนึง
เอ้ ย นายเฒ่าผีปอบนี่
แม่น เพิ่นก็บ่แก่คนบ่มีหน้าเนาะ คนบ่มีหน้าก็ต้องกินจังซี่ล่ะจ้าทำมาหากินแนวนี้ล่ะ
<laughs> เออแม่นอยู่ครับ อืม
ปลูกบักแฟงบัก อันนี้ไปเมื่อวานก็ไปโลผักขมเป
ครับ เออมื้อวานเพิ่นไปลกหญ้าเนาะ
จ้า
ถอนหญ้าลกก็ของบันพ่ออุดมเฮาเนี่ยเนาะของลูกเขยเพิ่นของลูกสาวเพิ่นครับ
จ้า อันนั้นของลูกเขยเพิ่นอันนี้ของเพิ่นเองนะจ้า อันนี้เพิ่นปลูกบักแฟง เพิ่นก็เอิ้นมาปลูกบักแฟงเก่า
ครับ
ก็ทำมาหากินนำเพิ่นน่ะจ้าพอได้อยู่ได้กิน
ครับ ญาติพี่น้องกันนี่แหละเนาะบ่บ่บ่ได้แม่นผู้อื่นครับ
จ้า จ้า แม่น มีหยังเพิ่นก็เอิ้นใช้
ครับ ล่ะเอ้ยเงินพ่อหลายอันอันมาเอาเงินนำพ่อไปใช้นั่นล่ะเพิ่นวาจั่งซี้เชียว
จ้าแม่นอยู่ค่ะ <laughs> บักแฟงเป็นหน่วยแล้วเด้อน้อยเพิ่นก็บอกว่าก็ได้มา
เออ พอมีหม้องไว้ธนาคารเขาบ่รับฝากดอกมันล้นแล้วว่าติละว่า
แม่น จ้า
มาเอาได้หน่อยเอ้ยว่าติ
บัดเวลา บัดเวลาใส่ถุงใส่หยังเพิ่นก็เอิ้นให้จ้านี่จักใส่เป็นหรือบ่เจ้าของเพิ่น
บ่ เออ บ่เห็นเฮ็ดจักเที่ย รู้จักเอาแต่เงิน
เพิ่น เพิ่นเคยเฮ็ดแต่เพิ่น
ฟังเด้อพ่ออุดมเอ้ยมีผู้เอาเพื่อนเจ้าเลยเด้อบัดนี้
เพิ่นเป็นเฒ่าแก่สวนอยู่จ้าแต่เพิ่นเอาบักแฟงใส่ถุงบ่เป็นดอก มีแต่ลูกน้องมีแต่ลูกแต่หลานเพิ่นใส่ให้เพิ่นก็ทำมาหากินนะค่ะเพิ่นก็ปลูกบักแฟงนี่ล่ะ
เออ เออ ครับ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 
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆเว้านัวหัวม่วนนะครับเนาะซึ่งเป็นความรู้นำพร้อมครับขอบคุณมากครับ
ก็ได้กินได้อยากแฟงจ้าสวัสดีค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับเพิ่นสิเพิ่นเพาะไว้ อาจสิเตรียมเอามาปลูกโดยเฉพาะอยู่นั่งอยู่สามถาด ก็สิพอพอดีแล้วเบิ่งทรงครับพี่น้อง โอ้พอได้งาม นี่หยังก่อนแม่
ที่โหดอยู่ไปมันหก
โอ้อันนี้คุณแม่เพิ่นกำลังก่อไฟ
ยาว
มันทีโพดที่แม่ปีนี้ คือจังได
บ่ข่อยว่าว่าเราก็ปลูกซ้ำนี่ล่ะ
โอ้คิดว่าเอา คิดว่าเอา
อืม
เอาปีกายมันมันอยากห่างกว่านี้อยู่บ่เฮาปลูก คือจังไดแต่ก่อน
แต่ก่อนน่ะมันปลูกปลูกที่จั่ง้ซี้ล่ะมันบ่มีหน่วย
โอ ครับครับ
มันมีแต่ใบ
เออมันมี โอ้โห
อืม
<laughs> สงสัยเฮาสิดูแลบ่ถึงบ่ถึงมันปานใดเนาะแม่เนาะ
แม่นฉีดหวานฉีดยามันก็บ่ถึง
ครับ อืม ครับ
ตัวล่ะคันมันที่มันใบหลาย
อืม
ใบหลายมันก็
ครับผมครับ โอ้ยเบิ่งบรรยากาศตรงหน้าได้พี่น้องครับบัดนี้ยามแลงเด้ครับนี่
หน่วย
ยามแลงแล้วเด้ครับปูนเพิ่นที่พ่ออุดมเพิ่นเอา เจาะ บาดาลแล้วเอาใดใดขึ้นมาครับพี่น้องครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับติดต่อคลิปต่อไปเด้อครับครับ